สวัสดีครับทุกคนสวัสดียามเช้านะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าสองคนเขาทำอะไรกันนะครับวันนี้ใช่ไหมธีรพัฒน์
สวัสดีครับ
ไปดูนะครับว่าเขาไปทำอะไรกันนะครับ
มีส่วนทดลองด้วยนะ
โอ้โห้
โอ สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันครับทำอะไรกันครับทุกคนทำอะไรกันอยู่เนาะ
วันนี้นะคะ
เยี่ยมชมน้องทุเรียน
สิ่งที่เราไม่คาดคิดเลยนะคะ หลังจากรอมาสามปีบำรุงมาสามปีนะฟื้นฟูมาหนึ่งปีบำรุงอีกสามปีนะคะทำให้ทุเรียนสวนของแม่น้อยนะคะ ที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
มีลูกให้แล้วเนี่ย
ได้มีการเปลี่ยนแปลงขนาดนี้ นะโซนนี้พี่จ้อนคะเมื่อก่อนเนี่ยไหนต้นไหนที่ป่วย
ต้นทางนี้แหละ
อ่าแล้วโซนนี้เนาะแล้วก็พี่จ้อนนะฉีดเดินฉีดด้วยเป้นะคะ
ต้นนี้ก็ต้นไม่ใหญ่มาก
ใช่ยังไม่เคยมีลูกเลยนะแต่โอ้ดูครั้งนี้สิ
แต่โตเร็วนี่โตเร็วมาก
โตเร็วมากๆเลย
โตเร็วครับเพราะว่า
ใส่ยังไงอะใส่ยังไงเดี๋ยวเจ้าของเขายังไม่มาเราบอกไปก่อนเลยก็ได้
อ่าต้นนี้ ต้นนี้ตอนที่ผมใส่ไม้พวกกินพัดผมใส่ต้นนี้ไปประมาณสองกิโล สองกิโลนะครับเจ้าของสวนตกใจ
สองกิโล
<laughs> เจ้าของสวนตกใจทำไมใส่เยอะจังเพราะว่าเพราะว่าของเราไม่ใช่สารทำต้องตลาดทั่วไปครับของเราเป็นอินทรีย์นวัตกรรมนะครับแล้วก็เป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการถึงสิบสี่ธาตุอาหาร
ใช่
มีธาตุอาหารไม่ไม่พอนะครับมีสารปรับสภาพดินของ พี เอช ในดินอีกทำให้ดินร่วนซุยทำให้ดินมีโพรงอากาศแล้วก็
ดินโอ้
อ่ามีคนสงสัยอยู่ว่าถ้าผมใส่ตอนเป็นดอกได้ไหม
ได้ครับ สำคัญเลยครับต้องต้องบำรุงนะครับช่วงที่เขากำลังจะสร้างตัวเองเนี่ยเราต้องรีบใส่นะครับทุกท่านครับอย่ากังวลอย่ากลัวอย่าลืมนะครับทุกวันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ๆแล้วนะครับไม่ใช่เหมือนสมัยเมื่อก่อนนะครับของเราใส่ได้นะครับเพราะเป็นธาตุอาหารนะครับพืชเขาอยากได้แล้วเขาอยากกินอาหาร
ยิ่งยิ่งใส่ยิ่ง
ยิ่งใส่ยิ่งสมบูรณ์ครับยิ่งใส่ยิ่งสมบูรณ์ครับ
อ๋อ งั้นตอนที่มีดอกหรือว่าเป็นหางแย้เนี่ยกำลังดอกเอ่อกลีบดอกที่กำลังจะ ร่วงหรือว่ากำลังสร้างกำลังขึ้นกลีบอย่างนี้นะคะพี่จอน
ใช่
ก็ใส่ตัวชนิดกระสอบได้ใส่กี่วันคะกี่วันใส่ทีหนึ่งหรือว่ายังไง
ได้เลยครับ อ่า ถ้าถ้าเป็นในตัวกระสอบของเรานะครับช่วงที่ทำลูกทำพูนะครับ
อืม
ต้นแสดงว่าต้นสมบูรณ์ละ หนึ่งเดือนต่อครั้งหนึ่งก็ได้ครับเดือนละครั้งก็ได้ครับแต่ใส่ให้เพียงพอนะครับใส่เพียงพอแล้วที่เหลือก็ฉีดทางใบช่วยนะครับฉีดฮอร์โมนตัว
อือ โอ้ดกมากๆ
ธาตุอาหารนี่แหละของเรานี่แหละครับช่วยเข้าไปนะครับไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะร่วงนะครับไอ้ที่ร่วงเนี่ยคือไม่ใส่นะครับที่มันร่วงนี่คือไม่ใส่นะครับคิดผิดนะครับ
แล้วตัว
เราต้องใส่นะครับ
แล้วตัวฉีดอาหารเพิ่มเติมล่ะอย่างเช่นตัวทางใบอย่างนี้ล่ะคะอย่างเช่นอยากให้ขั้วเหนียวอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นกังวลมากเวลาเจอฝน
อ่ามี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 ครับมี
อ่ะฝนเทียมหรือว่าฝนตกหรือว่าอากาศแล้งๆแล้วเจอฝนอย่างเงี้ย เกษตรกรเราส่วนมากก็จะเจอนี่เลยร่วง
ฝน ร่วงครับร่วงอยู่แล้ว
ทีนี้ทำไงอ่ะอยากให้ขั้วเหนียว
อ่าในเมื่อฝนตกลงมานะครับเกษตรกรจะเข้าใจเลยว่ามันแฉะแล้วอย่าไปทำอะไรมาเลยมันยิ่งแฉะเยอะแล้วก็อดน้ำจริงๆผิดนะครับฝนตกลงมาต้องรีบนะครับต้องรีบเปิดน้ำทันทีนะครับรีบเปิดน้ำนะครับเพื่อละลายประจุเขานะครับ คือ
นี่แต่
ไนโตรเจนในอากาศที่มันมาอย่างรุนแรงครับ
จริงๆไว้คู่ได้แล้วเนี่ย
เราที่เราต้องรีบเปิดน้ำครับแต่เกษตรกรไม่กล้านะครับไม่กล้า
คู่ได้ ไปแต่ง
แล้วฉีดฮอร์โมนของเรานะครับไมแพนเซตนะครับ ลดตัวไหนมันจะมีให้บอกครับเดี๋ยวเราค่อยบอกกันนะครับลดตัวไหนเพิ่มตัวไหนนะครับมันจะทำให้ขั้วเราเหนียวแล้วก็เพิ่มปริมาณของลูกนะครับเพิ่มในเรื่องของในส่วนเซลล์นะครับให้เขาได้สมบูรณ์ครับมีแรงต้านทานของตัวเองนะครับแต่เกษตรกรกลัวนะครับแล้วทำผิดหมดเลยนะครับก็ไม่ต้องกังวลครับ
ที่มาที่ไป
ที่มาที่
สินค้าเรา
ที่มาที่ไปนะครับ
ฉีดได้เวลาไหนนี่แหละ
ทำไมนะครับฉีดได้ทุกเวลาทำไม ถึงอยากให้ใช้นะครับ เราต้องดูที่มาที่ไปของเราเป็นงานวิจัยจากจุฬาครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับแล้วก็จะช่วยนะครับ ในเรื่อง เสริมใบนะครับเสริมครัวนะครับเสริมอ่านี่ครับดูนะครับ ทำให้
ค่ะพี่กบ
เห็นไหมครับทำให้กิ่งก้านสาขาเขาเนี่ยใหญ่นะครับแล้วก็เติบโตเร็วนะครับของเรามีที่มาที่ไปก็คือของมหาวิทยาลัยจุฬานะครับของจุฬานะครับ วิจัย มาอย่างดีไม่ต้องกลัวนะครับ ให้ เกษตรกรทุกท่านนะครับดูที่มาที่ไปครับตรงนี้สำคัญนะครับในท้องตลาดมีทุกยี่ห้อนะครับก็สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ ชมพูนุชนะคะแล้วก็สนัน ทุเรียนกินไม่ได้ค่ะเอาไว้กินอีกสองเดือนนะถึงจะ
เดี๋ยวเรามาอีกตอนที่
ตอนเป็นลูกนะคะ
ภูใหญ่ประมาณนี้นะประมาณนี้นี่เห็นไหมครับทำรูปให้ดูเห็นไหมครับ นี่ดูนะครับจืดโอ้โห สำคัญเปลือกของเราบางนะครับทุกท่าน แล้วภูใหญ่ สวยมากนะครับ
โอ้โหดูดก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 มากเลยดูอันนั้น